ก็ผมสั่งไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็จะมีตัวละอ่าหนึ่งพันแล้วก็หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ ก็คือเราสั่งแล้วเราลงไปที่หาด เขาจะลงไปส่งให้เราถึงที่นะครับ แล้วเราก็จ่ายตังค์นะครับผม เจ้านี้อร่อยครับ หนังกรอบนะครับ รสชาติดีครับผม โอเคครับ
ไปเซียนหมูหัน
มาแล้วนะครับผม อันนี้เป็นหมูหันที่เราสั่งมาเมื่อกี้นะครับ
เปิดได้อยู่บ่ล่ะ
ก็โทรสั่งตามเบอร์นี้นะครับ ถ้าใครลงมาที่แพ แล้วขี้เกียจขึ้นไปสั่ง
ช้ามากเลย
เปิดครับ เราทำการสังสังฆกรรมหมูนะครับผม
ประมาณนี้ จริงๆมันเปิดด้านเดียวก็ได้
โอ้โห มือ เปิดอย่างอื่นนี่คล่องนะคะ
อ่า
เปิดแบบนี้ไม่คล่องเลยนะ เออ อ่าดูนะครับ โอ้ร้อนๆเลยครับผม นี่นะครับผม เซียนหมูหันนะครับ หาดคูเดื่อ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถสั่ง
ขายขาย
สั่งได้นะครับผม
มึงได้จักบาทก่อนครับ
อ่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ